This is the power of the Ten Rings! You're about to see stars! You've made your last mistake! Now is the time to strike.
สวัสดีทุกคนนะครับเหวินอู่ ผู้ครอบครองแหวนทั้ง 10 จากชางชี and the Legend of the Ten Rings ความสามารถของเหวินอู่คืออะไรไปดูกัน สกิลติดตัวกระบวนท่าวงแหวน ทุกครั้งที่สกิลของเหวินอู่โจมตีโดนฮีโร่ศัตรู จะได้รับเอฟเฟกต์เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ พร้อมกับสะสมพลังวงแหวน 1 ชั้น เมื่อสะสมครบ 3 ชั้นจะได้โล่ดูดซับความเสียหาย พร้อมกับอัปเกรดการโจมตีทั่วไปครั้งต่อไปเป็นการฟาดแส้วงแหวน สร้างความเสียหายแก่ศัตรูที่อยู่ระหว่างทาง สกิล 1 กระบวนท่าขุนพลสวรรค์และสกิล 2 กระบวนท่าขุนพลนรก สกิลที่ 1 และ 2 สร้างความเสียหายรูปแบบเดียวกัน คือเหวินอู่ควบคุมวงแหวนโจมตีตำแหน่งที่กำหนด และสร้างความเสียหายโดยรอบ หากใช้สกิล 1 โจมตีโดนฮีโร่ศัตรูจะลดเวลา cooldown ของสกิล 2 และหากใช้สกิล 2 โจมตีโดนฮีโร่ศัตรูจะลดเวลา cooldown ของสกิล 1 สกิล 3 กระบวนท่าพยัคฆ์ทมิฬ เหวินอู่โจมตีเป้าหมายสร้างความเสียหายพร้อมเอฟเฟกต์กระแทกแก่เป้าหมายและศัตรูรอบเป้าหมาย เป็นสกิลในการผลักเป้าหมายออกจากตัวนั่นเอง สกิล ultimate 10 วงแหวนไร้เงา เหวินอู่ควบคุมวงแหวนโจมตีไปยังทิศทางที่กำหนดอย่างต่อเนื่อง สร้างความเสียหายแก่ศัตรูที่อยู่ระหว่างทาง ระหว่างนี้เหวินอู่จะได้รับโล่ดูดซับความเสียหาย และต้านทานเอฟเฟกต์ควบคุมทั้งหมด แต่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ และนี่คือเหวินอู่ฮีโร่สาย fighter ขอให้ทุกคนสนุกกับการเล่นเกม แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย